สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง beer benja นะคะ วันนี้ beer benja ก็พามากินแกงหอยนะคะจะมาชิมแกงหอยให้ดู แล้วก็จะบอกลักษณะของหอยขมเกาหลีนะคะ <coughs> หอยขมและหอยขมเกาหลีนะคะ เปลือกเขาจะบางมากเลยนะทุกคนตัดง่ายไม่แข็งเหมือนเปลือกหอยขมบ้านเราเนาะและอีกอย่างหนึ่งนี่ค่ะ เปลือกเขาจะบางมากเลย ทุกคนสังเกตนะคะเดี๋ยวจะชิมให้ดู <coughs> เปิดฝาแล้วนะ เปิดฝาแล้วจะเอาน้ำแกงใส่ยังร้อนอยู่นะ เปลือกหอยยังร้อนอยู่เลย โอ้ย ร้อนมือค่ะทุกคน นี่ค่ะ น้ำแกงใส่นะ เนื้อหอยเขาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวจะลองชิมให้ดู เนื้อหอยก็จะประมาณนี้นะทุกคน เหมือนจะมีลูกนะ ลูกหอย <coughs> เต็มท้องเลยหอยนิ่มมากค่ะทุกคน เนื้อนิ่ม เนื้อนิ่ม ลูกหอยก็นิ่ม ไม่กรอบเหมือนบ้านเรา บ้านเราถ้ามีลูกหอยก็จะกินแบบกรุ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 บคือกรอบมาก แต่นี้นิ่มหมดเลยนะ เพราะขนาดแม่หอยยังเปลือกบางขนาดนี้นะคะทุกคน แต่แกงหอยของเราก็อร่อยลงตัวนะคะทุกคน นี่ค่ะ แซ่บค่ะ พอหายอยาก พอหายคิดถึงบ้านเราได้นะคะทุกคน คลิปนี้ beer benja ก็ขอลาแต่เพียงแค่นี้นะคะ จบลงแต่เพียงแค่นี้ค่ะ แซ่บมากค่ะ <coughs> หอยจูบตัวใหญ่ๆนะคะ เปลือกบางมาก โดยรวมแล้ว ยังไงก็หอยบ้านเราอร่อยกว่าเนาะ ความเคยชินของเราดูสิ เนื้อเหมือนหอยบ้านเขาอะมันจะนุ่มนิ่มไปหมดเลยนะบ๊ายบายนะคะ